สวัสดีค่ะ เซลนุชที่ปรึกษาการขาย Kia นนทบุรีนะคะ วันนี้นุชจะมาแนะนำรถ อี วี ห้า ค่ะ ที่ อยู่กับนุชคันนี้ก็คือรุ่น Earth Long Range นะคะ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะว่ารถรุ่นนี้สเปคเป็นยังไง แล้วก็ภายในภายนอกเป็นยังไงนะคะ เชิญตามนุชมาเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตรง ด้านข้างที่เป็น ซุ้มล้อกลับข้างแล้วก็ตัวแม็กนะคะ ซุ้มล้อกลับข้างในรุ่นนี้กับรุ่นท็อปจะเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเก้า ค่ะ นี่เลย แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีเป็นกล้องรอบคันให้ลูกค้าด้วยค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยว ส่วนมือจับของรุ่นนี้กับรุ่นท็อปค่ะ เวลาที่เราปลดล็อก น้องก็จะออกมาแบบนี้ให้อัตโนมัติเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ ภายใน เบาะคนนั่งด้านหน้านะคะ ของเบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะ หนัง แล้วก็ มีเบาะนวดคู่หน้าด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาชม แถวที่สองกันเลยค่ะ แถวที่สองนะคะ แถวที่สองอันนี้ก็คือ ของ อี วี ห้า นะคะ สามารถพับเรียบได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ผมจะเอาขึ้นให้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันอีกรอบนะคะ ว่า ภายใน ด้านหลังของ พื้นที่นะคะ ก็จะกว้างแล้วก็โล่งมากค่ะ Headroom Legroom เหลือเยอะมาก ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือด้านหลังค่ะ ข้างบนนะคะจะมีที่ปัดน้ำฝนของเกียร์ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนซ่อนอยู่ตรงข้างหลังค่ะ ดังนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูค่ะ นี่เลย ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระ แล้วก็มีที่แขวนของด้วยนะคะ สำหรับ ลูกค้าสาย ที่ชอบไปซื้อของค่ะ มีที่แขวนของด้วย อันนี้ก็คือเป็นช่อง เก็บของ นี่เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ ที่เราแถมให้ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพับเบาะเรียบนะคะ พับ พับให้ดูค่ะว่าพับออกมาเรียบแล้วน้องจะ มีพื้นที่กว้าง ใส่ของจุของได้ขนาดไหนค่ะ ของ Kia อี วี ห้า นะคะ ก็คือ ทุกพื้นที่การใช้งานก็คือใช้งานได้จริงๆค่ะ มีพื้นที่ใส่ของหรือว่าลูกค้าบ้านบ้านไหนนะคะ ที่มีน้องแมวน้องหมาหรือเลี้ยงน้องหมาก็คือ มีพื้นที่ให้น้องอยู่ในรถได้สบายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปรับเอนนั่งและสบายด้วยด้านหลัง เดี๋ยวเรามาชม ตรง ด้านในของ คนขับนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ของรุ่นนี้นะคะจะมี Welcome Seat สองตำแหน่ง แล้วก็อุ่นเบาะแล้วก็อุ่นพวงมาลัยด้วย ค่ะ
Memory Seat ไม่ได้ Welcome Seat
Welcome Seat ก็มีด้วยค่ะ
มี Welcome Seat สองตำแหน่ง
Memory Seat นะคะ ค่ะงั้นเรานี่เรามาดูตรง ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมี เป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็เลือกโหมดการขับขี่ในด้านนี้ค่ะ จอ จอตรงกลางก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ แต่ว่าวันนี้นุชให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ นุชไม่ได้เปิดในส่วนของฟังก์ชัน เดี๋ยวคลิปหน้านุชจะ มาเปิดในส่วนของฟังก์ชันหน้าจอให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นี่ค่ะจะเป็นสาย ยู เอส บี ตรงคอนโซลกลาง แล้วก็มี Wireless Charge มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ นี่คือคอนโซลด้านหน้าค่ะ ในรุ่น Earth Long Range กับรุ่น Exclusive ที่เป็นรุ่นท็อป ก็จะเป็นเบาะสีแบบนี้เลยค่ะ ถ้ารถภายนอกเป็นสีเทา สีเขียว สีดำ ภายในจะเป็นสีเบจค่ะ ส่วนรถสีขาวแล้วก็สีฟ้าภายในจะเป็นสีดำนะคะ รวมถึงคอนโซลกับตรงพวงมาลัยด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ตรง ด้านหน้าเดี๋ยวนุชปัดเปิดตรงฝากระโปรงหน้าให้ชมนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดง่ายๆเลย แล้วมีโชคด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระ แต่ว่าที่เก็บสัมภาระแนะนำให้เก็บเป็นของแห้งนะคะ ไม่แนะนำให้เป็นของที่เป็นของเปียก หรือว่าของสดค่ะ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็ตรงช่องนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหล่อเย็น ส่วนช่องนี้จะเป็นถ้าในกรณีที่ลูกค้าชาร์จแล้วไม่ไม่สามารถดึงที่ชาร์จออกจากตัวรถได้นะคะ เราก็เปิดตรงฝากระโปรงหน้าแล้วก็มาเปิดตรงนี้ แล้วเราก็จะงัดมันจะมีตรงนี้ค่ะ สามารถสลิงตรงนี้ดึงได้เลยค่ะ ค่ะ อี วี ห้า จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะศึกษาข้อมูลมาบ้างแล้วค่ะ ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามนุชได้เลยค่ะว่าสนใจรายละเอียดรุ่นไหน หรือว่ามีของแถมหรือว่ามีเป็นดอกเบี้ยแบบไหนก็ทักสอบถามนุชได้เลยนะคะ ทักมาที่เบอร์นุชได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม หก เก้า สี่ สี่ สอง ค่ะ หรือว่านุชจะแปะ ไลน์ ไอ ดี ของนุชไว้นะคะ ถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกโทรก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกับนุชได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับเซลล์นุชเกียร์นนทบุรีหรือตรงใกล้ๆกับวงเวียนพระรามห้าเส้นถนนราชพฤกษ์นะคะ ติดต่อนุชมาได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อต่อไปว่านุชจะมารีวิวหรือว่ามาทำคลิปของวิดีโอรถของรุ่นไหนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุชต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย